สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Snowbest Ananza ค่ะ Welcome back to my beauty studio ค่ะ <laughs> คุณผู้ชมคะวันนี้กลับมาเจอกับน้อง Snowbest อีกแล้วนะคะ วันนี้เบสกลับมาเจอกับคุณผู้ชมในช่อง Snowbest Ananza วันนี้ <laughs> อีกหนึ่งแบรนด์โปรดของเบสนะคะ วันนี้หน้าเบสเป๊ะหน้าเบสปังมากเลย เพราะฉะนั้นวันนี้เบสจะมาเปิดถุงช้อปปิ้งจาก Chanel นั่นเองนะคะคุณผู้ชมแล้วทำไมถึงชอบ Chanel ล่ะคะ เนื่องจากว่าในเวลาที่ผ่านมาเนี่ยเดือนที่แล้วเดือนมีนาคือวันเกิดเบส Chanel ก็ส่งการ์ดมาบอกว่า ดิฉันได้เตรียมของขวัญให้คุณแล้วนะคะโปรดคุณมาช้อปปิ้งและรับของขวัญคุณกลับบ้าน ดิฉันผู้ซึ่งไม่รู้จะซื้ออะไรก็เลยแบบจะซื้ออะไรช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ออกจากบ้าน blush on bronzer highlight คือแบบบุ้มบุ้มเต็มไปหมด ลิปเราก็มีเยอะแยะมากมายแล้วก็เลยจะซื้ออะไรดีน้ำหอมก็ไม่ออกจากบ้าน เราก็เลยไป search ดูสกินแคร์ของ Chanel นะคะ วันนี้ก็เลยไปซื้อสกินแคร์บางชิ้นของ Chanel มาพร้อมรับของขวัญของ Chanel นะคะ ล่าสุดไปไปสาขาเดอะมอลล์งามวงวานนะคะไม่ได้ช้อปปิ้งสองสาขาก็คือสยามพารากอน กับเดอะมอลล์งามวงวานนะครับไปสองสาขาก็คือนะก็ happy ดี แต่ว่าจริงๆแล้วเมื่อก่อนเนี่ยช้อปปิ้งสาขาเซ็นทรัลชิดลมนะคะ แล้วก็ไม่ได้ช็อปสักพักหนึ่งเพราะว่ามันไกลมากๆ แล้วก็ไกลจากบ้านเรามากๆเลยนะคะ แล้วก็ล่าสุดก็คือเคยไปช้อปปิ้งสาขาบลูพอร์ตนะครับไปช้อปปิ้งกับพี่ปุยนั่นเองนะคะ แล้ววันนี้เบสก็กลับมากับการเปิดถุงช้อปปิ้งจาก Chanel นะคะ สิ่งที่เบสตื่นเต้นและเบสดีใจมากก็คือ ดิฉันได้ของขวัญวันเกิดจาก Chanel ด้วยค่ะ คือเท่าที่ทราบก็คือว่าจะให้ลูกค้าสถานะ วี ไอ พี แต่เรานี่ก็คืองงว่าเอ๊ะเราไม่เคยนับว่าเราซื้อเท่าไหร่แล้วเราไม่เคยสนใจว่าเออเราซื้อไปยอดเท่าไหร่แล้วเราก็คือไปซื้อ Chanel เรื่อยๆคือทุกเดือนที่ผ่านมาในระยะเวลาหนึ่งปีที่ไม่ได้ไปไหนเลยดิฉันก็คือซื้อ Chanel ในเมืองไทยนะคะก็ไปทุกเดือนแหละหรือไม่ก็เดือนละสองครั้งอะไรแบบนี้นะคะก็เลยไม่รู้ว่าตัวเองมีสถานะอะไรของ Chanel วันหนึ่ง Chanel ส่งการ์ดมาให้เราก็รู้สึกว่าอุ๊ยเก๋นะแกฉันก็ไม่พลาดแน่นอนที่จะเข้าไปรับของจาก Chanel นะคะผู้ชมตอนแรกฉันบอกคงไม่ได้อะไรหรอกมั้งไม่ได้อะไรมากหรอกแต่ว่าดิฉันก็ไปรับมาแล้วดิฉันก็ตกใจกับสิ่งที่พนักงานให้ดูนะคะของขวัญคือแบบ Chanel โอเคนะคะก็ใครที่เพิ่งดูน้องโซนไปเป็นครั้งแรกนะคะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์อย่าลืมฝากกด subscribe ด้วยนะคะที่สำคัญใครลืมกดกระดิ่งค่ะคุณผู้ชมจะได้รับการแจ้งเตือนเป็นคนแรกๆนะคะถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้วไปรับชมได้เลยค่ะ อยู่ในถุงใหญ่โตมากอันนี้น่าจะเป็นถุงใหญ่ที่สุดที่ซื้อ Chanel แล้วนะคะคุณผู้ชมก็เดี๋ยวคุณผู้ชมดูก่อนนะคะว่าจริงๆจริงๆไม่ได้การ์ดมาอยู่ในซองของ Chanel เนาะแต่ว่าพนักงานก็คืนเป็นบัตรนี้กลับมาให้เบสนะคะก็คือตอนแรกเราบอกอืมเอาไปทำไมเหรอ <laughs> เขาบอกว่าเขียนการ์ดให้ตัวเองได้แล้วเขาบอกว่ามีลูกค้าบางคนเนี่ยก็คือตัดแล้วก็เอาฝั่งนี้ไปใส่กรอบเพราะว่าจริงๆแล้วมันก็คือสวยนะก็คือมีรูปแบบเป็นขวดน้ำหอมของ Chanel นะเป็นพวกโกโก้ตระกูลโคโค่ทั้งหลายนะก็คือขวดจะเป็นลักษณะแบบนี้เบสก็รู้สึกว่าเออเป็นไอเดียที่ดีนะถ้าเราเอาไปตัดแล้วก็ใส่กรอบวางไว้ในห้องมันก็สวยดีเหมือนกันเออพนักงานก็แนะนำอย่างดีนะคะซึ่งไปซื้อจากซื้อกับพี่เอสาขาเดอะมอลล์งามวงวานนะคะก็ happy นะคะพี่เอก็แนะนำดีนะคะเรื่องของเรื่องนี้เบสก็ไม่รู้จะซื้ออะไรของ Chanel แล้วเบสก็เลยบอกว่าโอ๊ยฉันก็ไม่รู้จะซื้ออะไรบ้านก็ไม่ได้ออกน้ำหอมก็คือตอนนี้ไปใน niche brand ซะส่วนมากนะคะแล้วก็ เครื่องสำอางก็แบบเยอะมากใช้แบบใช้ถึงชาติหน้าก็ไม่ทันนะคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นแล้วก็เลยแบบว่าเอองั้นเดี๋ยวค่อยดีกว่า เพราะว่าจริงๆแล้วอยากได้ blush on ของ Chanel อยู่อันหนึ่งที่ยังไม่เข้าตอนนี้ เดี๋ยวเข้าเราก็จะไปซื้ออีกนะคะ ก็เลยบอกว่าอยากได้สกินแคร์ Chanel แล้วก็สกินแคร์ Chanel ก็ลองมาหลายตัวแล้ว จริงๆก็ปลาบปลื้มกับสกินแคร์ Chanel มากๆเลยนะคะ โดยเฉพาะในไลน์ของเอ่อ Supremax เนี่ยนะคะคุณผู้ชมก็เลยแบบเอออยากได้มากๆเลยนะคะ แต่ก็ไม่รู้จะซื้ออะไรก็เลยลองตัวเริ่มต้นก่อนก็เลยไปดูรีวิวในอินเทอร์เน็ตมี สอง ตัวที่แบบน่าสนใจก็คือเป็นเอ่อน้ำหมูจะเป็นอารมณ์แบบโฟมล้างหน้าอะไรประมาณนี้นะคะกับตัวสครับค่ะ จริงๆ Chanel มีสครับสองตัวนะคะ เป็นตัว Le Glumas กับตัวที่เบสเอามาในวันนี้นะคะ นั่นก็คือน้องคนนี้เลยค่ะ ให้คุณผู้ชมดูนะคะ น้องคนนี้เลยค่ะ อันนี้คือ Supremax Le Grain de Vanille นะคะ เป็น Purifying and Radiant เอ่อ Revealing Vanilla Seed Face Scrub นั่นเองนะคะคุณผู้ชมมาในปริมาณ ห้าสิบ แกรมนะคะคุณผู้ชมราคาอยู่ที่ สองพันเก้าร้อย บาทค่ะ <laughs> สครับแพงที่สุดในชีวิต สครับแพงที่สุดในชีวิต แต่โอเคเราให้ความ Chanel ให้ความลาย Luxury ที่สุดของ Chanel เพราะฉะนั้นแล้วไม่ถือว่าสครับราคาเท่านี้คุณได้ความ Chanel ได้ความ Luxury แล้วก็นี่คือลายที่ดีที่สุดของ Chanel แล้ว แล้วก็ที่สำคัญคือพี่เอบอกว่าในห้องนวดเนี่ยก็ใช้สครับตัวนี้ขัดให้ลูกค้าเหมือนกันเราก็เลยรู้สึกว่าโอเคงั้นช่วงนี้ที่เราไม่ได้ไปนวดหน้าไม่ได้ไปอะไรเลย เราก็ทำทรีทเมนต์อยู่ที่บ้านสครับแล้วก็มาร์กอยู่ที่บ้านก็ได้นะคะไม่มีสครับหน้าอยู่ตัวหนึ่งที่เป็น Sugar ของตัว Fresh อันนั้นอีกอันหนึ่งแล้วก็อันนี้อีกอันหนึ่งที่เบสจะเอามาลองเดี๋ยวเบสจะดูนะคะ ว่าอันไหนดีกว่าและอะไรเป็นยังไงนะคะ มาแกะกันดีกว่าค่ะคุณผู้ชมว่าข้างในเป็นยังไงนะคะ เอา แกะไงอะ โอเค แกะจากข้างๆอย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็ดันน้องออกมาอย่างนี้ค่ะ เพราะว่าข้างบนไม่มีให้แกะนะคะ คือเบสเห็นความกล่องแล้วแบบ กล่องคืออลังการมากเลยนะคะ กล่องสีทองอะไรแบบนี้เลยนะคะ คือเป็นสครับที่แบบ โอ้ยแม่จ๋านะคะอีกสครับอีกตัวนี้อยากได้คือของ Dior กำลังแบบ จะไปเอาอีกอันหนึ่งนะคะ เป็นสครับน้ำตาลนะคะ วันนี้เอา Chanel ก่อนนะคะ ก็ให้คุณผู้ชมดูนะคะ เปิดออกมา ก็จะได้อันนี้นะคะ ไม้ตักอะไรประมาณนี้นะคะหนึ่งอัน ซึ่งไม้ตักก็มีความรักชูอยู่แล้วนะคะ คุณก็เป็นประมาณนี้ค่ะเดี๋ยวคุณผู้ชมดูนะ มีสัญลักษณ์ของ Chanel แล้วก็ตักขึ้นมาอะไรใดเอ่ยนะคะ ข้างในก็มีคู่มือ โอ้โห สครับนี้คือแบบดีมากเลย มีหลายภาษานะ มีภาษาฝรั่งเศส ภาษาสเปน ภาษาอังกฤษ ภาษาอาหรับ ภาษาเยอรมัน แล้วภาษาจีน ภาษาญี่ปุ่น ภาษาเกาหลี ภาษารัสเซีย <laughs> มีภาษาไทยนะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ พร้อมนะคะให้คุณผู้ชมดูจะเอาขึ้นมาให้คุณผู้ชมดูนะคะเออมีความ luxury บอกเป็นสครับที่ luxury ที่สุดในชีวิตแล้ว โอ้ my god แม่จ๋า ก็เป็นอะไรดำๆแบบนี้นะคะ โอ้โห ขวดแก้วแบบหนักมากๆ คุณผู้ชมก็คือแบบว่ามีความ luxury เมื่อตั้งอยู่บนโต๊ะคุณนะคะ มันก็คือ a Suprema Le Grain de Vanille จาก Chanel นั่นเองนะคะคุณผู้ชม Oh my god เปิดข้างในนิดนึงค่ะ เพื่อความปังนะคะ ก็จะมามีฝาปิดแบบนี้นะคะ แล้วก็สครับก็จะมาแบบนี้เลยค่ะ ซึ่งเขาบอกว่าสครับของ Chanel เนี่ยสครับโดยที่หน้าเราแห้งได้ เพราะว่าข้างในมีเนื้อเจล มีเนื้อเจลที่เปรียบเสมือนพอเราทาไปบนหน้าเราสครับไปบนหน้าเนี่ย เนื้อเจลก็จะแตกตัวเป็นน้ำแล้วก็คุณก็สครับไปบนหน้า แล้วก็เม็ดของวานิลาที่อยู่ข้างในมาจากฝักวานิลา แล้วมีกลิ่นของความวานิลาเนี่ย รู้สึกว่าแบบ คุ้มค่าคุ้มราคาสำหรับการเป็น Chanel มากเลยนะคะคุณผู้ชม ก็เขาบอกว่าอันนี้เป็น exfoliating face mask นะคะ connected with vanilla planifolia seed and detoxifying Harungana. This gentle exfoliator help purifying and refine the look of skin by enhancing its radiance นะคะ คือเมื่อวานเบนลองที่มือแล้วแหละ แล้วหลังจากที่ลองเบนเห็นความ radiance ของมันเบนก็เลยรู้สึกว่าฉันต้องโดนหนึ่งชิ้นมาเลยบอกพี่เอเอาเลยหนึ่งชิ้นตอนนั้นไม่ได้ถามราคาด้วย เอาเลยหนึ่งชิ้นไม่ต้องพูดเยอะหนูอยากได้ค่ะสำหรับอันนี้นะคะเป็นผลิตภัณฑ์ซื้อจาก Chanel ค่ะ เดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูว่า Chanel เนี่ยก็ให้ sample มานะคะเป็นการเข้าสิงดิฉันจะบอกว่าอยากได้น้ำหอมก็ให้มาเป็น Coco Mademoiselle นะคะก็เอามาลองแล้วเดี๋ยวยังไงก็จะไปซื้อนะคะ แล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็น Suprema La Creme ค่ะ Ultimate Skin Regenerating Texture Fine นั่นเองนะคะ เป็น เป็นแบบว่า ครีมนะคะทาหน้าเบคก็คิดว่าเดี๋ยวเบคจะลองแล้วว่าถ้าเบคชอบเบคก็จะกลับไปซื้อนะคะเพราะว่าคือเราชอบครีมของ Chanel ที่แบบ เดี๋ยวดิเห็นปะอันนี้ก็คือกี่ ห้ามิลลิลิตร นะคุณโอ้โห ยิ่งใหญ่อลังการมากเพราะฉะนั้นแล้วก็ happy ค่ะสำหรับอันนี้นะคะ สิ่งสำคัญที่เบสตั้งใจจะไปเอาเนี่ยคือเบสจะไปเอาของขวัญวันเกิดจาก Chanel ซึ่ง ให้คุณผู้ชมดู <laughs> เป็นของขวัญที่ใช้ได้จริงอ่ะคุณผู้ชมนะคะ ก็แกะออกมาประมาณนี้นะคะ เป็นกระเป๋าค่ะคุณผู้ชม ซึ่งเป็นกระเป๋าใส่สกินแคร์ใส่เครื่องสำอางทุกอย่างที่แบบแกมันใช้งานได้แบบสุดปังปุริเย่มากเลยดูสินะคะ มีช่องใส่สองช่องนะคะ และเบสรู้สึกว่ามันกว้างมากๆสำหรับการที่จะแบบคุณเดินทางหนึ่งสัปดาห์ได้เลยเห็นปะข้างล่างนี่แบบขยายได้เยอะมาก แล้วก็ข้างๆอะไรแบบนี้คือทำทุกอย่างได้ดีมาก แล้วก็การที่เป็นผ้าแบบอารมณ์แบบผ้าเอ่อไนลอนแบบนี้มันใช้ได้นานแล้วก็มันใช้ได้จริงๆนะคะเบสรู้สึกว่าแบบโหดีใจมากเลยนะคะปีนี้ได้ของขวัญจาก Chanel ด้วยนะคะ ก็แบบขอบคุณมากๆนะคะสำหรับตัวเองที่ไปซื้อ Chanel อยู่เรื่อยนะคะ ซึ่งตอนนั้นที่ไปถามพนักงานเขาบอกว่าเออเนี่ยตอนนี้เป็นสมาชิก วี ไอ พี Chanel ก็ปีนี้ก็ซื้อแค่ หมื่นห้าพัน แล้วก็จะได้ต่อสมาชิกนะคะ ซึ่งปกติมันจะซื้อประมาณ สองหมื่นห้าพัน สามหมื่นห้าพัน เบสจำไม่ได้นี่เบสไม่รู้ข้อมูลของการเป็นสมาชิกนะคะ เราก็ซื้อไปเรื่อยซื้อไปเรื่อยแล้วก็ไปซื้อทุกๆเดือนนะสุดท้ายก็ Chanel ก็ส่งการ์ดเป็นแบบอวยพรวันเกิดมาให้แล้วก็ ไปรับของขวัญนั่นเองนะคะคุณผู้ชมจบไปแล้วนะคะสำหรับ Chanel แต่ไม่มี extra อีกหนึ่งชิ้นค่ะเนื่องจากเบสไปเดินที่เดอะมอลล์งามวงวานแล้วก็แวะเข้าไป Charlotte Tilbury นะแล้วก็ไปสะดุดตากับ lip oil ตอนแรกก็แบบเฮ้ยอยากได้ lip oil เพราะตอนนี้เราอยู่บ้านเราอยากบำรุงปากใช่ไหมแต่ว่าเขาบอกว่า lip oil คือไม่มีสีแต่ว่าเราอยากได้แบบสีชมพูอ่อนๆเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะว่าเรามีความแบบว่ามีความตอแหลเล็กน้อยนะคะเวลาทานะคะเบสก็เลยไปซื้อสิ่งนี้มาค่ะเป็น Glow Glow Grants Lip Glow Enhancing พี เอช Power Hydrating Glass Balm ค่ะ ของป้าชาลอตนั่นเองนะคะสิ่งที่เบสว้าวก็คือ แพ็กเกจ คุณนี่คือแพ็กเกจของ Charlotte Tilbury มีความแบบ มีความน่ารักอ่ะแล้วก็ออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะคะซึ่งในตัว lip gloss ในตัวลิปก็จะมีแบบว่า glitter glitter ข้างในแล้วก็เขาบอกว่าทาแล้วก็มันจะเปลี่ยนสีซึ่งตอนที่เบสลองไปก็บอกว่าโอเคลองแล้วชอบเอาหนึ่งชิ้นไม่ต้องเลือกมากไม่ต้องเลือกเยอะเลยนะคะราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทแบบ เอาสีรออะไรนะคะ ประมาณนี้ค่ะคุณผู้ชมก็ช้อปปิ้งกันพาเพลินนะคะเพราะว่าเราแบบว่ามีความสุขในการช้อปปิ้งนะคะเพราะเรายังคงคอนเซปต์เดิมค่ะ Don't let your beauty closet empty ค่ะอย่าปล่อยให้โต๊ะเครื่องแป้งหรือเคาน์เตอร์เครื่องสำอางที่บ้านคุณเนี่ยว่างเป็นอันขาดค่ะ because beauty is an experience ค่ะเพราะความสวยคือประสบการณ์สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมมันจนจบเราเจอกันใหม่คราวหน้าลาไปแล้วสวัสดีค่ะ